สวัสดีครับเพื่อนๆกลับพบกับอาร์มนะครับในรายการเคล็ดลับก้นครัวครับรายการที่จะคอยเอาสาระดีเคล็ดลับน่ารู้นะครับมาฝากเพื่อนกันทุกสัปดาห์แบบนี้เลยและในสัปดาห์นี้นะครับอาร์มก็มีเคล็ดลับในการเก็บกุ้งแห้งไว้ใช้นานๆนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาเวลาเก็บกุ้งแห้งแล้วพอจะเอามาใช้ก็ดันมีเชื้อรากินเหม็นอับๆนะครับพอจะมาใช้ก็แบบโอ้ยไม่น่าใช้เลยต้องเสียเวลาไปซื้อใหม่วันนี้นะครับอาร์มก็เลยมีวิธีในการเก็บกุ้งแห้งไว้ใช้นานๆมาฝากเพื่อนกันถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามอาร์มไปดูกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือกุ้งแห้งที่อาร์มซื้อตลาดมาเมื่อเช้านี้นะครับคือเขาจะมีมากมายหลายขนาดนะครับหลากหลายสีเลยซึ่งตัวแรกเดี๋ยวอาร์มให้เพื่อนๆดูดีกว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นกุ้งแห้งนะครับที่เขาเรียกว่ากุ้งฝอยนะครับก็จะมีอยู่สองสีคือสีออกเอ่อเหลืองนวลๆนะครับหรือบางคนก็จะเรียกออกขาวๆหน่อยกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีที่ออกสีส้มๆนะครับขนาดตัวก็เท่าๆกันเลยนะครับตัวเล็กๆนะครับก็จะเรียกว่ากุ้งฝอยแบบนี้แบบนี้นะครับจะเป็นแบบที่ไม่ได้ใส่สีลงไปนะครับไม่ได้เติมสีเลยนะฮะแล้วก็ส่วนที่เป็นสีส้มเนี่ยเขาก็จะมีการ ใส่สีสังเคราะห์ลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อทำให้ดูน่ารับประทานน่าซื้อมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและอีกหนึ่งตัวครับอันนี้นะฮะก็จะเป็นกุ้งนะครับเขาจะเรียกว่ากุ้งแห้งแบบเนื้อนะครับอันนี้เขาจะเอาไว้ใช้กับพวกเมนูที่ต้องการมีเนื้อสัมผัสของกุ้งแห้งนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกทำข้าวเหนียวหน้ากุ้งนะครับหรือว่าจะไปโขลกใส่ในน้ำพริกอะไรอย่างนี้นะครับเขาจะใช้กุ้งแบบนี้แทนนะครับซึ่งกุ้งแบบนี้นะครับก็จะมีขนาดใหญ่กว่ากุ้งที่เป็นกุ้งฝอยนะครับแล้วก็เวลาเขาทำเนี่ยเขาจะกระเทาะเปลือกตัวกุ้งแห้งนี้ออกนะครับให้เหลือแต่เนื้อของตัวกุ้งนั่นเองนะครับและสำหรับวิธีการทำกุ้งแห้งนะครับก็ง่ายๆเลยครับให้เพื่อนเนี่ยไปซื้อกุ้งตัวเล็กๆนะครับหรือว่าขนาดตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับที่ตลาดสดมาซื้อกุ้งสดมาเสร็จปุ๊บล้างให้สะอาดนะครับแล้วจากนั้นก็เคล้าด้วยเกลือนะครับอัตราส่วนเนี่ยนะครับก็คือกุ้งประมาณสักหนึ่งกิโลกรัมนะครับแล้วเกลือประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นก็เคล้าให้เข้ากันนะครับซึ่งเกลือที่เราใส่ไปหนึ่งนะครับก็คือปรุงรสชาติให้กับตัวกุ้งแห้งสองก็คือจะเป็นการถนอมอาหารนั่นเองนะครับพอเราเคล้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปนึ่งนะครับพอกุ้งสุกดีแล้วก็เอามาเรียงบนถาดแบบนี้ครับจากนั้นก็นำไปตากแดดถ้าวันไหนแดดดีๆหน่อยนะครับก็ หนึ่งถึงสอง วันครับกุ้งแห้งของเราก็จะแห้งสนิทแล้วครับหรือถ้าแดดไม่ค่อยแรงมากก็อาจจะบวกไปอีกสักวันหรือสองวันนะครับเป็น สามถึงสี่ วันกุ้งก็แห้งสนิทเรียบร้อยแล้วและวิธีการเก็บกุ้งให้นานๆนะครับก็ทำง่ายๆเลยครับเพียงเอากุ้งนะครับที่แห้งสนิทแล้วนำมาใส่ในกระปุกนะครับหรือขวดโหลอะไรก็ได้นะครับที่สามารถปิดสนิทนะครับและที่สำคัญขวดโหลนั้นนะครับก็ต้องแห้งสนิทด้วยเช่นกันนะครับพอใส่ลงไปปิดฝาให้สนิทแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับสามารถเก็บไว้ได้นานประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ถ้า เอาเพื่อนๆนะครับจะนำมาใช้ก็นำออกมาแล้วก็มาใช้งานได้ตามปกติเลย และที่สำคัญครับเวลาเพื่อนๆเนี่ยเก็บกุ้งไว้นานๆนะครับจนกลิ่นของเขาเนี่ยมีกลิ่นเหม็นตุๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำกุ้งเนี่ยมาล้างผ่านน้ำให้สะอาดนะครับแล้วก็นำมาเรียงบนถาดแล้วไปตากให้แห้งพอแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำมาใส่ในขวดโหลแล้วเก็บใส่ในตู้เย็นเหมือนเดิมเลยนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการเก็บกุ้งไว้ใช้นานๆแบบง่ายๆแล้วนะครับท่านเป็นคนไหนนะครับสนใจเคล็ดลับคนอื่นก็สามารถติดตามกันได้นะครับในรายการเคล็ดลับก้นครัวครับรายการนี้เลยนะครับและในวันนี้นะครับอาร์มและรายการเคล็ดลับก้นครัวต้องลาเพื่อนไปก่อนกลับพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ